อุปกรณ์ก็มีแบตลิเธียมฟอสเฟต 4 ก้อน กระดาษฉนวน เอาไว้กั้นระหว่างแบตแต่ละก้อน เพราะผนังเขาก็เป็นขั้วนะ เป็นขั้วของแบต เดี๋ยวถ้าเอามาแปะกันถ้ามันร้อนไป มันละลาย จริงๆแล้วมันไม่ร้อนหรอก แต่เรากันไว้ดีกว่าแก้ก็เลยใช้กระดาษฉนวน มากั้นแต่ละเซลล์ ถ้าไม่มีก็ใช้กระดาษแข็ง มีเทปใยสับปะรด เขาเรียกเทปใยสับปะรดนะ มีขายที่ไทยวัสดุ เอาไว้พันแบต ตัว terminal 3 ช่อง อย่างนี้ตัวนี้ 25 แอมป์ สำหรับต่อไฟไปใช้งานและเอาไว้สำหรับเป็น ตัวซ็อกเก็ตของฟิวส์ได้ด้วย ดัดแปลงเป็นตัวซ็อกเก็ตของฟิวส์ หางปลาเอาไว้ต่อสายไฟ 4 ตัว BMS 30 แอมป์ มี Active Balance พร้อมชุดสาย ก็สายไฟ ขนาด 12 AWG อันนี้เป็นสายต่อจากแบตเข้า BMS แล้วต่อออกไปใช้งาน 10 AWG เอาไว้อนุกรมแบต อุปกรณ์อื่นก็เป็นพวก หัวแรงปืนกาวนะครับ เอาไว้สำหรับประกอบแบตเตอรี่นะครับ ก็จะมี 2 แบบ แบบแรกก็คือการขนานแบตเตอรี่ เอาขั้วของแบตเตอรี่ทั้งหมดมาเชื่อมต่อกัน ทำการเชื่อมขั้วบวก ใส่กันทั้งหมดทั้ง 4 ก้อนและ ขั้วลบใส่กันทั้ง 4 ก้อน แบบนี้เรียกว่าการขนาน แบตเตอรี่ก้อนนี้จะมีความจุเพิ่มขึ้นเป็น 4 เท่า แต่โวลต์ของแบตเตอรี่จะเท่าเดิม การอนุกรมก็คือการจับขั้วบวกขั้วลบของแบตเตอรี่มาต่อกัน มองอีกมุมหนึ่งก็เหมือนการที่เราเอาแบตเอาขั้วบวกขั้วลบของแบตมาต่อกัน แบบนี้ไปเรื่อยๆ เขาเรียกว่าการอนุกรม แบบนี้จะได้แรงดันหรือโวลต์ที่เพิ่มขึ้น แต่ ตัวความจุของแบตมันจะเท่าเดิมนะครับ แบตลิเธียมฟอสเฟต สามารถต่อแบบนี้แล้วเอาไปใช้งานเลยได้ไหม คำตอบก็คือสามารถใช้งานได้นะครับ แต่ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันจึงมีวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่เขาเรียกว่า BMS นะครับ ซึ่ง BMS เขาก็จะทำหน้าที่อยู่ 2 อย่างก็คือ อย่างแรกเขาก็ทำหน้าที่จ่ายโหลด แล้วก็รับการชาร์จ อีกอย่างหนึ่งเขาก็ทำหน้าที่ทำการ balance ก็คือว่าควบคุมการจ่ายไฟของแบตเตอรี่ทั้ง 4 ลูกเนี่ยให้แรงดันมันเท่ากันตลอดเวลานะครับ balance ของ BMS ส่วนมากที่ติดมาก็จะเป็นแบบ เขาเรียกว่า passive balance ก็คือว่าเขาจะจับว่าแบตเตอรี่แต่ละก้อนมีแรงดันเท่าไหร่ ถ้าก้อนไหนก้อนหนึ่งมีแรงดันมากกว่าพวก เขาก็จะทำการเอาไฟก้อนนั้นมาเผาทิ้ง ในแต่ละเซลล์ มีอีกอย่างหนึ่งคือแบบ เป็นแบบ Active อันเนี้ย BM อันนี้ไม่ใช่ BMS นะ อันนี้เป็น Active Balance มันก็คือภาคหนึ่งของเจ้าตัวนี้แหละ เรียก Active Balance ตัวนี้จะทำงานคล้ายๆกัน แต่แทนที่เขาถ้าไฟเกินแทนที่เขาจะเอาไปเผาทิ้งใช่ไหมจะทำหน้าที่ย้ายจากเซลล์ที่เกินไปไว้เซลล์อีกเซลล์ที่มันน้อยกว่า แล้วจำเป็นหรือเปล่าที่เราต้องใส่ Active Balance เวลาเราประกอบ จริงๆแล้วใน BMS เขามีภาค balance เขาอยู่แล้วแต่มัน balance ได้หลักมิลลิแอม หลักมิลลิแอมนะ คือมันช้า มันช้า สมมุติว่าถ้าเราใช้งานแบบพวกรถไฟฟ้าที่แบบดึงแอมกระชากแบบปึ้งปึ้งทีละครั้งเนี่ย มันจะทำให้การ balance ของแต่ละเซลล์ไม่ทัน ตัวนี้หลักหนึ่ง อันนี้มิลลิแอมนะ อันนี้ 1.2 แอมป์ดูความไวในการย้ายพลังงานแต่ละเซลล์ให้มันเท่ากัน ก็ ประมาณนี้ครับ จะใช้ก็ได้ จะไม่ใช้ก็ได้ ให้ขึ้นอยู่ที่โหลด ถ้าใช้ก็ดีแค่นั้นครับ แล้วการเลือกใช้ BMS นี้เราเลือกกันยังไงครับ พิจารณาก็คือว่า แบตเตอรี่ที่เราใช้เป็นแบตเตอรี่ชนิดไหนลิเธียมฟอสเฟตลิเธียมไอออน เราควรเลือก BMS ให้ตรงกับประเภทของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนก็ใช้ของลิเธียมไอออนลิเธียมฟอสเฟตก็ใช้ของลิเธียมฟอสเฟตอันที่ 2 ก็คือ ใช้ BMS กี่ S กี่ S ก็คือซีรีส์ที่เราจะมาอนุกรมกัน ถ้าทำเป็นระบบ 12 โวลต์ก็ 4 ก้อน เราก็ต้องเลือกแบบ 4S 24 โวลต์ก็เป็น 8 ก้อน เราก็ต้องเป็นระบบ 8S ให้พิจารณาดู ที่โหลดที่เราใช้งานและก็กระแสที่เราชาร์จนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ 20 แอมป์ผมเลือกใช้ BMS 30 แอมป์ แบตเตอรี่ 100 แอมป์จะต้องเลือกใช้ BMS กี่แอมป์ ก็ขอตอบว่าให้พิจารณาที่โหลดการใช้งานของเรานะครับ ว่าเราใช้กี่แอมป์แล้วก็เราชาร์จกระแสที่กี่แอมป์ อย่าให้เกินความสามารถของ BMS ใช้โหลดที่ 20 แอมป์ก็ใช้ BMS สัก 30 แอมป์ ขึ้นไปก็ได้
BMS ที่เราใช้งานกันทั่วไปณตอนนี้นะครับ มันก็มีอยู่หลายแบบนะครับ แต่ที่เราเห็นกันบ่อยๆ ก็มีอยู่ 2 แบบ ที่ขายในตลาดนะครับ คือรูปตัวบนคือแบบ Common Pot แล้วก็แบบ Separate Pot นะครับ ตัวรูปล่างนะครับ แบบ Separate Pot แตกต่างจาก Common Pot ยังไง เขาจะมีแบบขั้วชาร์จที่ผมวงกลมไว้นะ เขาก็จะมีขั้วชาร์จแยกออกมากับขั้วใช้ต่างหากนะครับ ส่วนตัว Common Pot นะครับเขาจะใช้จุดชาร์จและจุดใช้ที่จุดเดียวกัน จึงเป็นที่นิยมกว่าแบบ Separate Pot หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้ครับ มีสายมาให้เรา 2 เส้น แล้วก็มี ภาค balance มาให้ ส่วนแบบขวามือสุดนะครับ ก็จะเป็นแบบ 3 สาย เป็นแบบ Separate Pot นะครับ จุด ชาร์จกับจุดใช้แยกจุดกันนะครับ
การประกอบนะครับ ขั้นแรกเราก็ต้อง balance แบตก่อน การทำ balance ก็คือว่าไม่จำเป็นต้องชาร์จไฟให้เต็มนะครับ คือเราทำแบตทุกก้อนของเราให้โวลต์มันเท่ากัน หรือใกล้ เคียงกันมากที่สุดนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการสลับขั้วแบตเพื่อที่จะทำการอนุกรม อย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ ต่อไปก็ทำการเชื่อมขั้วแบต อนุกรมกันทั้ง 4 ก้อน ครับตอนนี้แบตของเราก็จะได้อนุกรมกันทั้งหมดแล้ว ไฟก็จะวิ่งหากันทุกก้อนแล้ว มันจะเหลือขั้วอยู่ 2 ขั้วมาให้ก็คือขั้วลบ กับขั้วบวกที่เราจะนำออกไปใช้งาน สำหรับขั้วลบ เราก็จะต่อ B ลบ จะมี B ลบนะ B ลบ ส่วน P ลบก็คือขั้วที่เราเอาออกไปใช้งาน ขั้วบวกเราก็ต่อลอยไว้รอเลยออกไปใช้งาน โอเคอันนี้เสร็จแล้วอันนี้คือขั้วใช้งานเสร็จแล้วต่อมาก็เป็นการต่อสายภาค balance นะครับ ระบบ 12 โวลต์หรือ 4S สาย balance เขาก็จะมีทั้งหมด 5 เส้นนะครับซึ่งใน BMS เขาจะเขียนระบุมานะครับว่าเส้นไหนให้ต่อกับอะไร เขาจะเขียนมาอย่างนี้อันนี้ระบบ 4S นะ B ลบ B1 B2 B3 B4 เวลาที่เราจะต่อนะครับที่สำคัญเวลาที่เราจะต่อ เมื่อเราวัดขนาดเสร็จแล้วเราอย่าเพิ่งเสียบสาย balance เข้าไปใน BMS ให้เราทำการบัดกรี หรือว่าต่อเข้าที่ขั้วแบตให้ครบก่อน แล้วก็เช็คความถูกต้องก่อนนะถึงจะเสียบสาย balance เข้าไปใน BMS ตัว B ลบอันแรกเนี่ยมันก็คือขั้วลบที่เราต่อไปใช้งานขั้วแรกต่อ B ลบ B1 ให้นับจาก แบตก้อนที่ 1 ก้อนที่ 1 นับจากตรงไหนก็นับจากขั้วลบที่เราต่อไปใช้งานนี่แหละ ลบมันจะมีหลายขั้วใช่ไหม ขั้วที่เราต่อไปใช้งานให้นับตัวนี้เป็น B1 ไล่ไปเลย B1 B1 แล้ว B2 เนี่ย B2 ก็คือขั้วบวกของอันที่ 2 ต่อไปเรื่อยๆเป็น B2 ต่อมานี่นะ B2 B3 แล้วก็ B4 B4 มันจะเป็นขั้วเดียวขั้วบวกที่เราต่อไปใช้งาน ต่อมานี่ B4 ต่อเข้านี่นะครับ เมื่อเราต่อครบหมดแล้ว ให้เราทำการเช็คไฟก่อนว่าที่เราต่อถูกต้องหรือเปล่า ถ้าวัดที่ถูกต้องนะ B ลบคู่ B1 มันต้องได้ 3.2 โวลต์ B ลบคู่ B2 มันต้องได้ประมาณ 6.4 B3 ก็จะได้ประมาณเป็น 9.6 แล้วก็ B4 จะได้ประมาณเป็น 12.8 ก็จะขึ้นอยู่กับไอตัวแบตเรานะนี่คือค่าประมาณมันจะเพิ่มไปเป็นแต่ละเท่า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 อย่างนี้ ก็ถือว่าเราต่อครบแล้ว เมื่อเราต่อครบแล้วเราก็จะทำการเสียบ สาย balance เข้ากับ BMS นะครับไฟ ไฟที่จ่ายออกไปก็จะเป็นไฟจากแบตเตอรี่ที่เราอนุกรมกันก็ประมาณ 12 โวลต์ 12 โวลต์กว่าการประกอบวันนี้นะครับ
สำหรับ
ผมก็จะใช้ตัวเจ้า BMS แบบ Common Pot 30 แอมป์นะครับ ระบบ 4S BMS ตัวนี้จะเห็นได้ว่ามันมีทั้งแบบมีภาค balance มาให้ แล้วก็มีอะไรไม่รู้เนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย ตัว B1 B2 B3 ที่ผมระบายสีเขียวไว้เนี่ยมันก็คือ ขั้วเดียวกันกับขั้วของภาคเจ้าตัวภาค balance นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่า ขั้วไหนมันคือขั้วไหน แล้วก็ P ลบ P บวกคืออะไรก็คือขั้วที่เราจะต่อไปใช้งานนะครับ ส่วน B ลบก็คือแบตลบB บวกคือแบต B บวก วันนี้ผมจะไม่ต่อผ่าน ขั้ว balance ตัวนี้ ผมจะต่อตามขั้วใหญ่เลย ซึ่ง ทำไมเขาถึงทำมาแบบนี้ครับ เจ้าตัว BMS ตัวนี้มันเหมาะสำหรับการประกอบแบต 32650 แบบนี้ คือเวลาเราอนุกรมกันเป็นระบบ 2 โวลต์เนี่ย 4 ก้อนเนี่ย ขั้วมันนะมันจะใกล้ตามตำแหน่งที่เราต้องการหมดเลย ขั้วบวกขั้วลบวันนี้ผมก็จะมาดัดแปลง เข้ากับแบตก้อนแบบนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะทำการใส่ตัว Active Balance ให้มาช่วย ตัว balance ของ BMS เนื่องจากว่า จะใช้กับงานแบบพวกหม้อหุงข้าวที่กินแอมป์สูงๆเงี้ยครับ ช่วยในการ balance BMS ตัวนี้ครับ ไอ้ที่ระบายสีเขียวกับภาค balance มันเป็นขั้วเดียวกัน B ลบมันก็คือขั้ว B ลบตัวนี้เป็นขั้วเดียวกัน ลองใช้มิเตอร์วัดดูได้ B1 ตัวนี้กับ B1 ตัวนี้คือขั้วเดียวกัน B2 กับ B2 คือขั้วเดียวกันนะครับ แล้วก็ B3 ก็คือขั้วเดียวกันอ้าวแล้ว B4 ไปไหน ตามที่ผมเขียนให้ดูข้างต้นนะครับ ตัว B4 เราต่อมาจากขั้วบวกของแบตใช่ไหม ดังนั้น B บวกก็คือ B ตัว B4 ดังนั้นถ้าเราต่อแบบนี้เราจะประหยัดสายไปได้ทั้งหมด 2 เส้น เพราะเราต่อแค่ 1 2 3 4 5จากเดิมต้องต่อ 2 แล้วก็มาต่อนี่ 5 เป็น 7 ส่วน P บวก P ลบก็คือ สายที่เราจะต่อไปใช้งานและการสายที่เราจะชาร์จเข้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวาดในกระดาษให้ดูต่อไง ขั้นแรกเลยนะครับ ให้ต่อให้เดินสาย B บวก B ลบเราวัดไว้เฉยๆ แต่เรายังไม่บัดกรีเข้าที่ BMS ก็เหมือนตอนที่เราต่อ สาย balance BMS นะครับ เวลาเราบัดกรีเรายังไม่เสียบเข้าที่ BMS เราต้องตรวจสอบความถูกต้องก่อน B1 ก็คือขั้วบวกของแบตก้อนที่ 1 คือแบตที่ต่อขั้วลบไปใช้งาน B1 ก็ตัวนี้ บัดกรีเข้าเลยนะ ตัวนี้ ไล่ไปเรื่อยๆ B2 B2 B3 เข้าไปหา B3
B4 B4 ไม่ต้องมันต่ออยู่แล้วB4 มันต่อ B บวกกันแล้วมันไม่มีก็คือ B บวก อันนี้ก็คือการต่อแบบ บัดกรีแบบนี้ เราจะใช้สายแค่ 1 2 3 4 5มี 5 เส้นแล้วออกไปใช้ 2 ซึ่งประหยัดกว่าการต่อแบบใช้สาย balance ที่เหลือก็จะเป็นใช้ออกไปใช้เป็นสายออกไปใช้งาน2สายสายบวกสายลบแล้วก็ชาร์จแค่นี้ครับนี่จะเป็น แบตเตอรี่ที่ทางผู้ผลิตเขา spot ตัวนิกเกิลมาให้นะครับ ไม่ใช่เป็นแบบขั้วที่ใช้น็อตขัน ตัวนี้เวลาเขาใช้งานเขาจะใช้วิธีการใช้แผ่นนิกเกิลมา spot ในการเชื่อมต่อแบตแต่ละเซลล์แต่ เขาที่เขาทำมาแบบนี้เราก็สามารถที่จะใช้วิธีการบัดกรีได้